สมเป็นตัวแม่ซุปตาสาวประกาศข่าวดีตั้งท้องหลังหย่าสามีเก่า คิมูระฟูมิโนะนักแสดงสาวชาวญี่ปุ่น 35 ปี ประกาศแต่งงานใหม่พร้อมกับข่าวการตั้งครรภ์ของเธอ เมื่อไม่นานมานี้ฟูมิโนะคิมูระได้ประกาศการตั้งครรภ์ผ่านอินสตาแกรมของเธอ โดยกล่าวว่านกกระสามาหาฉันต่อหน้าฉันแบบนี้ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่น นกกระสาเป็นตัวแทนของความโชคดีและการมีอายุยืนสำหรับคู่แต่งงานใหม่ของฟูมิโนะคิมุระ เป็นเพื่อนเก่าของเธอและเพิ่งพัฒนาเป็นคนรักพวกเขากำลังช่วยงานกันทำช่อง YouTube ซึ่งเปิดตัวในเดือนตุลาคมปีที่แล้วฟูมิโนะคิมุระแต่งงานกับครูสอนการแสดงในปี 2559 แต่หย่าร้างในปี 2562 เป็นผลให้เขาแต่งงานใหม่หลังจาก 4 ปีของการหย่าร้างขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ